พี่ลำดวนไปหรือยังคะ อ่า อันนี้นะคะจะเป็นอ่า creator มือใหม่หรือมืออ่ามือเก่านะคะ สำคัญคือไม่เก่งเรื่องโทรศัพท์นี่แหละค่ะ ใช่ แม่น้องไข่มุกก็ไม่เก่งค่ะแม่น้องไข่มุกว่าแม่น้องไข่มุกเข้าใจแบบนี้ คิดว่าพี่เลื่อนฟังแม่น้องไข่มุกก็ต้องเข้าใจนะ คิดว่าน่าจะง่ายเพราะว่าแม่น้องไข่มุกแต่ถ้าถามซอยบอกได้ ถ้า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 มีเบอร์โทรถามเขาว่าซอยอะไรมาถึงแล้ว จะไปง่ายกว่า ค่ะ สวัสดีพี่ชายค่ะ พี่ปัญญาบุตรสวรรณนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมา อ่า ทักทายแม่น้องไข่มุกแวะมา เห็นกับแวะมาคุยแม่น้องเป็นเพื่อนแม่น้องไข่มุกหน่อยนะคะ กินบักม่วงแกเพื่อนที่สนิทสนมนะคะ เป็นที่แบบว่า อ่า แน่นแฟ้นนะคะ คือคือไม่ไม่เคยทิ้งกันเลยนะคะ ก็ก็จะอยู่จนได้นอนห่มผ้าเลยนะคะ เมื่อคืนฝนตกจ้าเพชรเกษมฝนตกนะจ้าน้อง และและเมื่อเช้านี้ก็ไปส่งน้องไข่มุกนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ นั่นเองแม่น้องไข่มุกนะคะ เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนใจดีด้วยกันนะคะ รู้ว่าแม่น้องไข่มุกเก็บเกี่ยวนาทีนะคะ ก็เข้ามาหา stream เนาะพี่น้องเนาะก็ไม่มีเวลานาทีสะสมนะคะ ก็เหมือนแม่น้องไข่มุกมาเริ่มใหม่นะคะ เอ่อแม่น้องไข่มุกก็เพิ่งเล่นมาได้ ปอแปะปอแปะมาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าแม่น้องไข่มุกก็ยังไม่ได้เก่งไม่ได้ดังอะไรนะคะ ก็เหมือนพี่เป็น creator มือใหม่เหมือนกัน ค่อยๆค่อยๆถามค่อยๆเพื่อนติดตามมาแล้วก็แม่น้องไข่มุกก็ติดตามกลับนะพี่เลื่อนนะ แล้วก็พี่เลื่อนก็ คุณยาย ยายสายคิดนะคะ ว่ามันเล่นง่ายทำง่าย มันก็จะประสบความสำเร็จไวกว่าแม่น้องไข่มุก บัวกับคอนให้พี่เลื่อน ไปแล้วเด้อจ้า โอ้ขอบคุณค่ะพี่ต้อย อันน้องบัวกับห้องแม่น้องไข่มุกนะ ชื่อเพื่อนที่ขึ้นในห้องแม่ไข่มุกนะ ถ้าพี่เลื่อนลงไป พี่เลื่อนก็สามารถที่จะมาตามได้เพื่อนต่อเพื่อนก็ได้ร่วมรุ่นเนาะเขาก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาเขาเขาก็ได้กันแล้ว จะยังไม่มาก แต่เขาก็เริ่มกระเติบกระเติบคลิปเขาก็แตกแสนแตก
ตรงนี้เข้าไปไกลไหมคะพี่
อ่าไปถึง ไปถึงนะ ไปถึงวิน ไปถึงวินแล้วก็เลี้ยวขวา อีกฝั่งหนึ่งปันไว้ไว้เด้อจ้าเด้อแล้วก็ได้ตั้งค่าตั้งหยังน้ำเขาไว้ไว้จะได้มีสร้างรายได้เนาะจ้าเนาะอันนี้เราก็ดูไปดูผู้ที่เขาประสบความสำเร็จนะแม่น้องไข่มุกมาช้าจ้าวันนี้ มาซาน้องอาม มัวแต่เคาะเข่าอยู่เนาะจ้ะเนาะคอเข่าแล้วก็อันมาใส่ข้าวเหนียวโอ้ยนะคะ เป็นพี่ สาว มือใหม่เหมือนกันนะคะเพิ่งมาเปิดโหมดมืออาชีพด้วยจ้ะเด้อยังไม่ได้อะไร ราวันชัยภูมิ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ user ที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่บางทีเล่นไปลูกกันเนี่ยเบิงเข้ากับอยากอายได้พี่เนาะ <laughs> อายนะพี่เลื่อน อืมมาเป็นหยังกะเฮ็ดไปนำน่ะ อายมันก็อายมันคือถูกร้อยแพ้ซะเนาะ ก็ลงไปนะคะ แล้วก็มันก็จะผ่านเร็ว อย่าอย่าเล่นแต่คลิปลา แต่เราก็อยากจะไปให้กำลังใจเขาแหละค่ะ แต่ว่ามันก็มาชนกันกับเรา เราก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วเนาะ อ่า เพื่อนยังไม่ตั้งใช่ไหมคะ อ่า แม่น้องไข่มุกนะคะ แม่น้องไข่มุกก็ตั้งค่าดาวนะคะ สร้างรายได้ดาวนะคะ แม่น้องไข่มุกก็เก็บสะสม พี่พี่ดีจังหมายถึงอย่างไงเขาเนาะค่ะ ก็คือเหมือนกับเรามาสมัครงานนะคะเนาะเหมือนกับเรามาสมัครงานกับพี่มาร์กนะคะ เราก็ต้องมีงานส่งนะคะ มีงานทุกส่งทุกน้องไข่มุกไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็เก่งเองเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ถ้าพี่พี่เลื่อนไลฟ์นะ พี่เลื่อนก็บอกเวลานี้เนี่ยละบัวทายแล้วก็ไลฟ์เทคเนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นเก่งเพิ่นก็เว้าได้ แต่ว่าเพื่อทักทายจ้าค่ะเข้าใจยังไงก็ เดี๋ยวเราก็ คุยกันอีกทีเนาะพี่เนาะค่อยๆค่อยๆนะคะแม่น้องไข่มุกถ้ามีอะไรหรือว่าเพื่อนติดตามมาแล้วก็แม่น้องไข่มุกก็ติดตามกลับนะพี่เลื่อนนะ แล้วก็พี่เลื่อนก็ คุณยายอ่ายายสายแม่น้องไข่มุกก็ยัง นี่ใครรู้เอ่ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง บัวจูนแป๊บหนึ่งนะพี่ดีจังหมายถึงว่าโฆษณา stream นะคะ โฆษณา stream แห่งได้หลายกว่าคลิปเลี้ยวได้พี่น้องเพิ่นว่า อันนี้กะ ถ้าเกิดว่ามาโปรโมทมืออาชีพเพื่อที่จะมาสร้างหูน้ำกันนี่ล่ะ บัวกะสิบอกได้ซ้ำบัวลูก ที่ ที่อายนี่แหละจ้ะไม่กล้าอะไร <laughs> อัน เนื้อหา สร้างรายได้ ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ บัวก็เลยวันนั้นไข่มุกก็ต้องคอยระวังบางเทื่อกะทายซื่อๆแล้วก็ไปนั่งอัดเว้าลีเว้าผู้เดียวเลยพี่น้องยากอยู่เด้เพราะว่า มาไล่กับเพื่อที่จะเก็บเวลานะคะ เก็บเวลานะคะ มาไล่สะสมหน้าที่มาทักทายพี่น้อง พี่น้องมงคือถูกร้อยแพ้ซะเนาะ คะแล้วก็มาไล่ยืนยันตัวตนเนาะจ้าเนาะ อ่า ซื้อกับซื้อว่าสุภัทรากัน อ่าพี่เขาบอกว่า ให้หนูเข้าไปในรายการโปรดค่ะ เป็นเรื่องเป็นเล่าวนะพี่น้องเนาะเว้าไปอัน สมปูสมปุ๋ยได้อยู่ ไลฟ์ทุกวันจะมาดูให้เรา แม่น้องไข่มุกก็คิดแต่ว่าเออแต่ก่อนไปตามตามนะคะ แม่น้องไข่มุกไปตามเพื่อน ก็สิไลเป็นไง พี่พินรดาลืมเวลาแน่เลย อาจจะยุ่ง สวัสดีหนึ่งดวงตานะคะ เชื่อเอิมเสื้อบวาอัน ค่ะ เนาะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ บัวจะคอยอ่า คอยดูแล้วก็ เป็นห่วงนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายเนาะจ้ะเนาะ อ่า ที่แมนแมนแมนพี่เลื่อน ถ้าเราเลิกสะกดคำว่าไม่อาย <laughs> ยากอยู่ได้พี่อืมแต่เราก็ทำไมล่ะ บัวยังบอกว่าถ้าไปอยู่ทองไรทองหน้าคือพี่เลื่อนค่ะ ดูไปดูย้อนย้อนหลังแล้วพี่พี่เลื่อนก็ อ่าไปติดตามนะคะเพื่อนที่เข้ามาในห้องแม่น้องไข่มุกส่วนมากจะเป็น กินมะม่วงว่างหามเผ็ดเผ็ดมันถึงเวลามันเฉยๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ รอดูว่าเพื่อนๆจะมาไหม เผื่อมีคนอันนี้ก็เป็นพี่สาวแม่น้องไข่มุกคนหนึ่งนะคะที่ ติดตามให้กำลังใจก็เก็บสะสมนาทีอยู่เหมือนกันเนาะจ้ะเนาะพี่เลื่อนทองไข่มุกกะอาย แต่ตัวนี้ก็แค่นิดๆยังอายเล่นอ่าบางครั้งเล่นคลิปกับแฟนก็อายนะคะอ่าน้องไข่มุกพอแม่น้องไข่มุกลงไลฟ์แม่น้องไข่มุกก็เจอเลยนะคะว่าอ่าเพื่อนใหม่นะคะ ส่วนมากแม่น้องไข่มุกจะโดนแม่น้องไข่มุก ไม่ได้ลงคลิปยาวเลยไม่ได้ลงสักคลิปเลยแม่น้องไข่มุก อ่าเปิดเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปดูนะคะแรกๆติดตามได้ไม่นานนะคะแต่ก็ขอบคุณนะคะ ที่ยังอ่าแวะมาให้กำลังใจแม่น้องไข่มุกเนาะแม่น้องไข่มุกอ่า ก็อยากจะมีเพื่อนคุยนะคะแวะเข้ามาคุยได้นะคะแวะมาทักทายนะคะเกี่ยวก้อยนะคะเป็นเพื่อนกัน พี่ได้ตั้งค่าสร้างรายได้หรือยังคะแล้วก็ อ่าไปถึงขั้นไหนแล้ว ไม่ค่อยเป๊ะเนาะ มันไม่มันไม่เลื่อนนะพี่ดีจัง สวัสดีค่ะ กินบังม่วงอ่า มีเนื้อหาผิดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เอ้าพี่พินดาแวะมาโอ้ยลูกมาได้ ยังไม่ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์อะไรมือใหม่จริงๆเนาะจ้ะเนาะฝากติดตาม